โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ อาจจะเห็นมุมเปลี่ยนไปเพราะว่าเราจะมารีบอ่านนี้นะคะข้างหลังอาจจะรกๆเนาะก็จะไม่ได้มาจริงจังมากนะคะ เราจะมาขอความร่วมมือและจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะว่าเราเปิดร้านขายเสื้อผ้าแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนฝากไป follow กันด้วยเนาะเพราะว่า มีแบบให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ร้านชื่อว่า puddingss_shop ใน IG นะคะนี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแบบพวกเสื้อผ้าเป็นยังไงนะคะ นี่นะ ชื่อร้านนะคะตามนี้เลยนะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะโหคือสวยมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะ นี่ตัวนี้น่ารักมากๆเลยดูนะคะ อันนี้ก็ถูกมากๆเลยนะ240นะคะ คือเราขายอยู่เนาะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปส่องกันก่อนนะคะ นี่เลยเนาะ เนี่ย น่ารักมากๆเลยนะ มีกางเกงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นกางเกงแบบพวกอย่างนี้เนาะก็ราคาไม่แพงนะคะ มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย S M L อะไรพวกนี้ นี่เสื้อผ้าก็จะแนวแนวนี้นะคะ มีเสื้อ crop อะไรพวกนี้นะ สวยมากๆเลยนะ งานดีสุดๆนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย มีชุดนอนนะคะ ชุดนอนแบบนี้น่ารักมาก เป็นแบบนำเข้าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกด follow นะคะ ถ้าเกิด follow ขึ้นเยอะก็จะแจกสกูชี่นะคะ นี่มีเอียมด้วย แล้วก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนาะ คืองานดีจริงๆนะคะ ย้ำอีกทีว่าร้าน puddingss_shop นะคะ ตอบไลน์ไวนะคะ โอเค คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากร้านนี้ด้วยนะ แล้วก็ฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ